สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึง Tokyo Revengers ฉบับมังงะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไมกี้เมื่อตอนอดีตนะครับ หรือก็คือจุดเริ่มต้นของไมกี้ ซึ่งไมกี้นั้นเมื่อตอนอายุสามขวบ เขามีความทรงจำของพ่อที่นึกออกเพียงอย่างเดียวคือ ใช้ชื่อว่าซาโนะมาโคโตะ เขาได้ซื้อของเล่นให้ไมกี้เป็นฟิกเกอร์ฮีโร่ลักษณะคล้ายกัปตันอเมริกา พ่อของไมกี้ก็บอกว่าฮีโร่คนนี้แข็งแกร่งมาก และไมกี้ก็เริ่มรู้จักคำว่าแข็งแกร่งตั้งแต่ตอนนั้น และหลังจากนั้นอีกไม่นานพ่อของเขาก็ตาย เพราะเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ หลังจากนั้นไมกี้ก็ล้มเด็กคนอื่น ที่บอกว่าตัวเองแข็งแกร่ง ทำให้ไมกี้เป็นเด็กที่แข็งแกร่งมาก และเขาเกลียดคนที่อ่อนแอ ส่วนแม่ของเขานั้นนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล ไมกี้ได้ไปเยี่ยมแม่ของเขาพร้อมกับบอกว่าเขาเนี่ยเอาชนะเด็กป สาม ได้ด้วยแหละ แม่ของไมกี้ก็บอกว่าลูกแข็งแกร่งมากนะ เหมือนพ่อของลูกเลย ไมกี้ที่ตั้งตารอที่จะไปเยี่ยมแม่ในทุกอาทิตย์ และจะบอกแม่เสมอว่าเขาชนะเด็กคนนั้นคนนี้ และบอกว่าตัวเองนั้นแข็งแกร่งมาก ไมกี้บอกกับแม่ว่าเด็กคนอื่นๆร้องไห้ตลอดเวลาที่สู้แพ้ แม่ของไมกี้ก็บอกว่าเด็กร้องไห้ง่ายอยู่แล้ว ไมกี้ก็ถามกลับไปว่า พ่อก็ร้องไห้เหมือนกันเหรอ และแม่ของเขาก็ตอบไปว่า เขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพ่อจะร้องไห้ในที่สาธารณะหรือเปล่า จากนั้นไมกี้ก็บอกว่าเขาจะเป็นเหมือนพ่อให้ได้ และหลังจากนั้นไม่นานชินอิจิโร่ก็วิ่งมาบอกกับทุกคนว่า แม่อาการแย่ลง เมื่อถึงโรงพยาบาลปู่ของไมกี้ก็บอกว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ได้คุยกับแม่ จากนั้นไมกี้ก็บอกกับแม่ว่าเขาสู้ชนะมาอีกแล้ว คนที่อ่อนแอมักจะร้องไห้ ส่วนเขานั้นจะไม่ร้องไห้ เพราะงั้นเขาจะปกป้องแม่ และเรากลับบ้านด้วยกันเถอะ แม่ของไมกี้ก็บอกว่าลูกไม่ได้แข็งแกร่งเพราะไม่ร้องไห้นะ ตอนลูกยังเล็กๆ ลูกก็ร้องไห้เหมือนกัน เอาแต่งอแงอยู่ตลอดเวลา และหลังจากนั้นสามวัน แม่ของไมกี้ก็ตายลง ทุกคนร้องไห้ ทั้งคุณปู่ซาโนะ พี่ชินอิจิโร่ และเอมม่า ส่วนไมกี้ได้หายไป เพราะไมกี้ได้แอบไปร้องไห้อยู่ข้างบันได และเอาแต่พูดว่าอย่าไหลออกมานะ ซึ่งหมายถึงน้ำตานะครับ เพราะเขาเกลียดคนที่อ่อนแอ คนที่อ่อนแอคือคนที่ร้องไห้ ไมกี้เริ่มมีอีกบุคลิกหลังจากที่แม่ตาย บุคลิกนั้นนำพาเขาสู่ความรุนแรงในการใช้กำลังอย่างมาก หรือเริ่มมีแรงกระตุ้นสู่ด้านมืด เขาล้มผู้ต่อสู้จนปางตาย และมีครั้งหนึ่งที่ไมกี้มองดูซันสึร้องไห้ ที่ปากของซันสึมีเลือดไหลออกมา อันนี้ซันสึอาจจะไปเจอกับเหตุการณ์บางอย่าง และมาหาไมกี้นะครับ ไมกี้ที่ไม่ชอบคนที่ร้องไห้ พอเห็นซันสึเอาแต่ร้องไห้เรื่องแผลที่ปาก เขาก็เริ่มเสียสติและบอกให้ซันสึหยุด คงเพราะไม่อยากให้ซันสึอ่อนแอนะครับ หลังจากนั้นผ่านไปอีกไม่นานไมกี้ที่แข็งแกร่งขึ้นมากก็เอาชนะพวกรุ่นพี่ที่โตกว่าอย่างง่ายดาย บาจิพูดออกไปว่านายเอาชนะสามตัวท็อปที่โตกว่าในเวลาไม่นานเนี่ยนะ นายอยู่แค่ป ห้า เอง เป็นปีศาจหรือไง ซันสึก็บอกว่าอย่างที่คิดเลยนะไมกี้ เหมือนซันสึจะรู้พลังของไมกี้นะครับ ไมกี้ก็บอกว่าพวกเขาเป็นแก๊งรถซิ่ง และนี่คงเป็นจุดเริ่มต้นที่ไมกี้คิดจะก่อตั้งแก๊งรถซิ่งขึ้นมานะครับ จากนั้นบาจิก็เล่าเรื่องใครบางคนที่ช่วยยามาโมโตะที่อยู่ห้องสอง เขาโดนพวกรุ่นพี่แกล้ง และถูกเด็กคนหนึ่งช่วยไว้ เขาคนนั้นอยู่ห้องสี่ ไมกี้ฟังแล้วก็บอกไปว่าฟังดูเป็นคนที่เจ๋งนะ น่าจะแข็งแกร่งพอสมควร ซันสึก็บอกไปว่าไม่ใช่แค่นั้น เขาคนนี้ก็อยู่ป ห้า เหมือนกับเรานั่นแหละ และเห็นว่ามีรอยสักมังกรที่ขมับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อดาเคนมั้ง ไมกี้ก็บอกไปว่าชื่อแปลกดีแฮะ หลังจากนั้นไมกี้ก็แยกกับพวกบาจิและซันสึ ไมกี้ได้เดินไปเจอดราเคนที่กำลังถามเด็กคนหนึ่ง ดราเคนมีรอยสักมังกรที่ขมับ และนั่นก็เป็นโชคชะตาที่ดราเคนก็กำลังตามหาคนที่แข็งแกร่งที่อยู่รุ่นเดียวกันอย่างซาโนะมันจิโร่ ซึ่งทั้งสองก็มีจุดประสงค์เดียวกันคือ ชอบคนที่แข็งแกร่ง และก็จบไปในตอนที่ สองร้อยหกสิบสาม นะครับ ส่วนการคาดเดาตอนต่อไปเป็นไปได้ว่าจะเป็นเรื่องราวของไมกี้ที่นำพาไปสู่การก่อตั้งแก๊งตัวมันขึ้นมานะครับ และเหตุผลที่ทำไมซันสึถึงไม่ได้เข้าร่วมการก่อตั้งแก๊ง แม้จะเป็นเพื่อนในวัยเด็กก็ตาม เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะถูกจับในสถานพินิจเพราะทำผิดอะไรบางอย่าง เรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับ ตอนหน้าอาจจะได้เปิดเผยความลับของซันสึ รวมถึงความหลุดโลกของซันสึตั้งแต่เด็กก็เป็นไปได้นะครับ เราคงต้องติดตามชมตอนต่อไป แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ